สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาหับส้มทักทายสบายดีเด้อ สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง พูด เนยเอ้ยรถถีบขึ้นมาจอดไว้ตันทางค่ะแท้เนย
รถถีบพามาจอดขวางทางนี่บ่ รถขี่ก็เป็นแท้บ่ฮะ บรรยากาศแนวนี้
มาเร็วมาเร็ว มันตันหัวคันไดได้ทางขึ้นทางลง
ขี่น่ได้อันนี้นะ
ไปเร็ว
ถ้าอยู่จอดใช้แล้วก็จอดไปเลย
รถมีเจ้าของสิ
บ่ได้แล้วก็ยุ่งกับล้างเทียงไปได้
เฮ้ยเอาเขาไว้ไหนก็นี่ ควัน
อิหยัง
พยากับแมลงจะเอาไปจุดเต็ม
เอาหอยไว้ทางในสิกูหอยว่างนะ
อืม
กำลังขัวเขาขัวพี่น้อง หอยไว้ในหอยไว้ใน
เออก็จะหอยอยู่ในแหละมันตัดมันถอดบ่ได้เลยนะ
ไป อ้าวเขาจะเอาซื้อมาขายบ่
จิบเขาก็ล่างไว้พี่น้อง ไว้ใส่เขา
กินข้างขางมันนั่นเขานั่นจุกกลางมันน่ะกินข้างขางก่อน
ไผ่จกกลางเด้อนี่
เล็กน้อย
ไผ่เป็นคนจก
ยกสังโขกันกินแล้วเสียกัน เออเออมึงเนี่ยมึงมันเป็นผักอยู่นะว่าพวกกลาง
บอก บอกหลายเถื่อเลยเด้ คลำเพิ่นว่าผู้เฒ่าคลำ
<coughs> ว่า สวัสดีพี่น้องกินให้มันลงข้างขางมันนะกินให้มันลงเพียงกันลูก
พ่อแม่ก็ขัวก็ขัวเอาไว้พี่น้องเอ้ย ไว้ใส่ลาบเป็ด
ขัวไว้ละหนึ่ง
แล้วพริกไปนะ
อันนี้ว่าซิปกดพริกซอยเขากินไปก่อนเขาหิวเขาเขาว่า
หิวข้าวมาแต่โรงเรียน
พูดพูดพูด ว่าคือไปเห็นอะไร เห็นเห็นบักพริก เห็นแต่ตัวนี้
กินข้าวกับหยังปิ้งตับ
<coughs> อยู่ติดตามของเขา
คือบอลบ่เอาบ่แจ่วเขาบ่กินบ่แจ่ว
ว่าแก่แล้วใช้กูลืมใช้แก่แล้วกินว้าว
<laughs> แจ่วอยู่พื้นลุมลุมสุด
โอ้กินได้แม่บุกหอย หอยจะมี เอาขึ้นมาอัดไว้
งุ้มไว้บัดนี้
บอกกินสิผัดหอยน่ะ
ผัดหอยบ่กินบ่ บ่ใส่ติ๊บขาวติเนยคือบ่ใส่ บ่ใส่กระตุกดีๆ
กระโตกได้เลยกระโตกคุณกระโตกคุณ โตกน้อยนะ
อืม กระทะที่สองบ่นี่แม่
อืม
กระทะที่สอง
อืม หอนนะครับเอานี่นี่นี่ หอนเด้อ ไป
ขออยู่นอกลม
อืม ตากที่ก่อนค่ะ ถูกบ่
อืม
ไป
ไปเลยโลดที่มันอยู่ไกล มันอู้เขาเที่ยงนี่มันกลิ่นออกมาทางพุ่น
อยู่ที่
มันล่มแน่
เดี๋ยว ถ้าจำแบบเดียวห้อง
สบายดีปะลุงสบายดีแล้ว <laughs> ลืม
หาไม่ได้ไป
อืมไม่อยากตำคักอะไรได้พี่น้อง แหลกคักอะไรได้ตรงพองพัดขนาด เอาตามแล้วเอาไปปั่นแล้วมันบ่บ่คักเด้อ อ่ะอันเฮาอันขัวแล้วเฮาเอาไปปั่นนี่บ่คักว่ะบ่
ผักคือตามบ่
อืม
มันเป็นนั้นบ่แหลกเบิด
อืม
ถ้าเราผิดก็ชื่อเนาะ อ่าตัวแอนออกแล้วเขาล่มเลย
อืมเชิญอยู่ป้าแต่ทงหน้าพุ่นเนาะ
เขาล่มที่ได้ไม่ให้ล่มแอน
มันมาเชิญแต่ในนี่ได้
ถ้าบ่ล่มจะไปอยู่ท้ายๆมันบ่ล่ม
จากไปอยู่ถามทางใด
เนี่ย
นกแอ่นพี่น้องเห็นบ่ บินเชิญไปเชิญมา เอามาขวทางนี้มา
มันล่มจะล่มเลยได้เนาะ
อืม
มันไม่ล่มลงไก่จากล่มอู้ได้ไร โอ้ขยุอันนี้ได้เลย
หิวข้าวบ่ หิวข้าว
หมูนะส่วนไปเอาหมักยม
ได้มาอยู่บ่
ได้
อืม
หมูเชือดปลาตัวนั้นตัวนี้บ่
ไปตัวนี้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 
ทีมมาอยู่ เขาว่าตั้มกินบางยมมันแซ่บเขาว่า
อืม
ไปนะไปหานะสี่กกแหละ
มีผู้เจ้าอยู่ บางยมบ่มีผู้เจ้าบ่จักหาลอยเอา
มักยมบ่มีผู้เจ้าสอง
โธ่
บางยมมีผู้เจ้าอยู่
ไปเป็นหัวหน้าพาไปบ่
เขาบอกเขาก็บอกคำ มัน
ล้างถ้วยอันนี้เคลียร์ไว้พี่น้องเอ้ย
กู
ยันครัว
เขาก็ขึ้นกับขึ้นแล้วก็คอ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 อยู่แพ้
เห็นผู้บ่าวที่เพิ่นออกมาก่อนเลย เมื่อเขายังบ้านที่ฉบามาบอกว่า บักยังเกาะ
บ่
ร้านตะเบืองอ่ะ
อืม วันศุกร์มื้อนี้เนาะ
เมื่อวันจันทร์ไปไปอ่ะ
วันจันทร์หยุด
วันจันทร์ผัก
พัก พักวันที่สองธันวา วันศาสตร์ ก็เลยพัก
ภาษาลาวอ่ะ
กิน
เมื่อนี้เมื่อนี้เขาหองไว้ไป
หืม
ของของเห็ดเดียวกันกับเขาหองไว้เหรอวะ
เลิกเล่นข้าวเดียวบ่มื้อนี้ อืม
พอมีคนเห็ดเดียวกันเลย เลยเขาตีเจ๋งเขาหองไว้
เพียงนี้น้องซ่ามันไม่พ้นไม่เสียน้องซ่ามันเป็นไร ยังไงหาหลอก ขุดอยู่ในหน้า
หญ้าก็ยังมีอยู่เท่านี้เฮาน่ะเนาะแถวเถียงเฮาบ่ได้เอางัวเข้ามา
อืม
มันพอมีกิน
หลาย
เพิ่นลืมข้าวพี่น้องเอ้ยเพิ่นใส่หมวก ใส่หมวกนอน <laughs> ถ้ารับตาสั่งแท้ เอ้ยนอนคักนอนแน่แท้เนาะพระเอกเฮานี่เนาะ
ละ
มีแต่หมากใหญ่ๆนั่นน่ะ หมากพริก
บดเอาก็ได้มันเป็น
หมากพริกแม่ป้าเอื้อยได้นี่นะ ที่ เอฟ ซีซื้อให้น่ะ
บด บดขักไปจักแต่ตัวบดเครื่องเขาบอกว่า
บดได้พริกนะบดได้แต่ว่าข้าวคั่วบด
เขาครัวแล้วมันไม่จ้า
บดบ่ได้
ก็ขัวบดบ่ได้
บดบดใส่เครื่องนะลูกโอ้เขาเรียกมันพูด
จวดจวดคราวเดียวหนึ่งแล้ว
กินกิน
เขาครัวมันสิบ่มุนกูบ่บด
บ่ได้บ่ได้ลองเบิ่งแล้วบ่ได้
เขาครัวนะมันบ่ได้เนาะ
ข้าวคั่วมันก็มุนมันก็มุนแต่อยู่ลุ่มแล้วอยู่เทิงมันบ่หมุนมันก็มุนแต่บ่งานนั้นมันนั่นแหละ
มาพริกมาพริกก็มันเคิมเนาะ พริกมันใหญ่
พริกกันอันนั้นใส่หลายก็บ่ได้อีกเด้
แต่มันไม่ไง
ใส่เรดาร์เอาได้เนาะ
อืม ว่าติดติดติดถูกจัก
ไม่ใช่
อืมนี่แหละนี่เสือมันเสิร์ชไปเสิร์ชมาเห็นไหม
นกแอ่นบ่
อืม
เอามันออกมาอีกเลยมันสิลมแห้งนี่นี่
ลมแห้งค่ะ
มันล้มแล้วมันออกมาโลดมันมาใส่
มันมาเสิร์ชนี่ต้องมีบอลมันอยู่แล้ว บอลถามบอลยัง
มันอยู่ที่กกใหม่
ห้างอันนี้จะแต่ว่า เขาไปเห็ดนะ
ห้างมันเนี่ยเขา รังนก
อืม
ห้าง
อันนี้เขามากินน่ะ
ราคาหลายเลย ราคาแพง
ห้างนกแอ่นนั้นราคาแพงโลโลละเท่าไหร่ หลายพันอยู่นะ
ห้างมันนะ
บางคนเขาเลี้ยงเลยเขาเลี้ยงใส่บ้านเลย
อ้าวน้องแอนบอกเขากินน่ะ
อืม
เดี๋ยวเงินดีเนาะ
มันดีที่ทางวันที่เขาเขาเขาสูบกินน่ะ
มันเป็นห้างมันนะมันเป็น
เป็นของยาติ
ขาวๆจังมันเอายังเห็ดโอ้โห
เขาคือมากินค่ะ
โหเผื่อเขาจะไปแปรรูปเนาะ
แรม
โลละหลายหลายหลายพัน
ผ่านระบบผ่านหยัง
รวย
ล่าง
ผู้ได้มีห้างนกแอ่นนะรวย
ด้วย
พอเก็บตลอดเด้
มันอยู่ตะปูตำพาที่
บ่ ทางไทยเขาเลี้ยงอยู่ในเฮือนนะมันบินเอาบินเขาเลย ปล่อยออกไปหากินมันก็มาเห็ดห้างมัน
ที่เตรียมมักพริกข้าวคั่วนี่ก็ ไว้ใส่ลาบเป็ดมื้อวันเกิดบักฮั่มพี่น้องเอ้ยเตรียมไว้
สิหอนเลยดิสบายดีพี่น้อง
เบิ่งผู้ไรเบิ่งสิรับมือมันผิดนี่พูด
วันอาทิตย์เปาะ
อืม มันจะทำแล้วเดี๋ยวนี้อ่ะ
วันอาทิตย์คันดับวันอาทิตย์จะได้เฮ็ดแต่มื้อวันเสาร์พู้นแหละจะคั่วไว้
อืม เรียกว่าหนาว่ามืออื่นดับ
ดับมือบ่ละวะ
เสร็จแล้วบ่ได้เบิ่งปฏิทิน
โอ้ เบิ่งในปฏิทินก็ฮู้ดับ
เรื่องไปเบิ่งก่อนค่ะ
ไปสิ
วันที่หนึ่งออกไหมครับหนึ่ง
อืม
อืม
วันจันทร์
เอาไปให้ถามเลย
ค่อยแม่นค่อยแม่นบ่พาออกไงจักว่าฮอดวันที่สองวันที่สามผู้บ่จักมาหามเพิ่งบ่จักเนาะ
บ่ออกเนาะมันออกมันออกบ่ได้
ถ้าผ่านนี้ได้สปาลู
ออกออกบ่ได้อยู่แล้วมันออกบ่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันถ้ามันออกได้มันออกแต่แต่เดือนก่อนมันสิออกแต่เดือนสิบเอ็ดพู้น
อืม มันเลยบอกสิ
อืม เป็นลูกหมอเลยว่ะ
คันเป็นแบบว่าคันบูฮานตะกี้นั่นคันเป็นแบบนี้น่ะบ่ออกเลยได้ คือบูฮานแบบว่า บ่ทันสมัยน่ะ
ไปโทษหมอ
เออ
สิได้นัวสิได้คั้น
บ่ได้ออกเลยได้
ยุ่งเลย
อืม
จะเห็นดิ นี่เด้ ไม่เท่าเพชรเด้ตะกี้ไม่ยุ่งเอาแล้ว
แต่ว่านี่มันสมัยใหม่
ไปจะแปลงลูก แปลงท้องลูก
บอกกับผ้า
เคลียร์แล้วกินดอก
บ่ได้กินมันสิแห้งก่อน บ่เอาลงครกใหญ่โลด ให้เหี่ยวตำ
มาตามมาเรียกจบแล้วมั้ย
มา เอา เบิ่งมาขกใหญ่ไปใส่นี่
ฮ้อนฮ้อนร้อยฮ้อน
เอ้ยมึงไปไปอีนะซ่า
สบายน้อยเดียว
มันตกตามอยู่ดี
เบิ่ง เขาสิเฮ็ดจังซั่นละแนว
อืม
จองน่ะ ตามเราก็ห่อนออก
พอดีขกแตกต่ำ
ตำก็บ่เพิ่งจึงได้ตำเท่านึง
ไป อืม
ไป
อืมเอาไปแบบนี้ พูดเอาเอามาเผ็ดนะมะขัวนี่
หมูพริกเด้ค่ะ หมูพริกนี่เขาไปปั่นเอา
อืมเอามาเกลือมาใส่จังหน่อย
เนยหยิบเกลือให้แม่เฒ่าร้อยนี่นะเกลือนี่
จังบุเผ็ด มันจังบุนะ
ตามมานี่มันอู้ใส่เจ้าของ
ตามพี่อยู่เนาะ
มันมาตำอยู่เนาะ
อืมตามแบบมันนั่นแหละเออเอา โคกตกตารางปุเด้อ
มาเกลือ มาเกลือน่ะ
เกลือให้แม่เฒ่าได้ร้อย
นี่เกลือปุ๊กน่ะก็มี มาใส่
ตามอะไรก็กิ้งลงนี่เลยตุ้มเลย แข็งบ่นี่มันเป็นเสามันเอง
เรื่องยัง ห้อย
ขนาดว่าอันนั้นได้นี่เนาะมันยังดำ ต้องหามัน
มันก็บ่ดำดอก
นี่
ตามแล้วมันก็ขาว
นี่อรุณ ไป หมดเขาขัว
ตำแล้วกระโดดลงโลด
หนูมันตกกระล่างได้ร้อย
อ่ะขะลุน อืม
โอ้บักกันนอนขนาดเนาะ
อืมคนน้อยเปิดโอกาสให้เฮ็ดทูเฮือนก็แล้วแหละ ล้างจานก็แล้วโอ้ยยังบ่ตื่นซักผ้าให้เพิ่นก็แล้วแหละพี่น้อง
น้องมัน
ยังเหลือแต่เพิ่นตื่นนี่คือมาแก่ทรายไปให้มันเบิดนี่นะ กูตามเขาขัวอย่ามาถาม
มันเหี่ยดีว่ะ
หืม
ไม่อยากมันเหี่ยเลย
เออขะโลนน้องน้อยขัวพริกให้ ขัวแล้วก็ไปปั่น เตรียมไว้พี่น้องฮอดมื้อจั่งบ่ยาก มันบ่เคยเห็น
ไม่ใช่มาแปลกอิหยังคือว่านั่งตามอยู่นี่ก็สิมาแปลก แล้วกูสิลงไปตามอยู่หลุมให้เบิ่งจักหน่อย
ไม่เห็นพ่อบอกฉัน
บ่ได้บ่ได้มา
ลนไปเขาลนไปมันหมายไม่ได้ทั้งหลุมนะ
ใช้จองไปใช้ล่ะ
นี่ก็
บ่เอาไว้เฮ็ดตักน้ำข้าวปุ้นมันอยากเข้าขี้เมียงเลยจักสิเฮ็ดจั่งใด
ใช่
น่ะจองอ่ะ จักเอาหยังใส่
ถูกเหรอ
ถูบ่อยากออกขอชูละ เอามาปั่นนะพี่น้อง
ถ้าชีลองปั่นนั่นเลยนะ
โอ้มันเหี่ยแล้วนี่สิได้เอาน้ำมาล้าง
ตรงนี้
มา
ว่า
อืม ขลุ่นขลุ่น ชนกับพ่อนะพี่น้องเอ้ยไปใส่ลาบเป็ดลาบไก่ พ่อจังปั่นเอาใหม่
ยังเสิร์ฟเนาะ
ตื่นนะทางนี้ก็พอดีขัวกับขัวพริกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยว่าดิ
ไม่ได้ตื่น
นี่นะเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องอ่ะสบายดีใช่สบายดีป่ะลุงใช่ลูก
ตื่นมาก็อารมณ์ดีปิ๊งปิ๊งโลดเพิ่นน่ะอืม
นอนหลาย นอนอิ่ม